สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมนะครับช่างกุ๊กนะครับจากเพจ Handkook นะครับนิ่งถนัดตัดสบาย ครับ วันนี้นะฮะผมจะขออนุญาตนะครับ นำเสนอนะฮะผลงานชิ้นล่าสุดนะครับเป็นเวอร์ชัน3นะฮะ ตัวแฮนด์ที่จับอยู่กับปากกาจับงานนะครับจะเป็นขนาด 19 มิลนะฮะ ขนาด 19 มิล อยู่ในช่วงของ size L นะครับ ความกว้างของ size L ก็คือ 58-60 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น size L เช่นกันนะครับแต่เป็น 22 มิลนะฮะถูกติดตั้งกับชุดคันเร่ง G45L นะครับ เป็นการจำลองปลอกคันเร่งนะครับ ปลอกคันเร่ง ด้านขวานี้นะครับจะเป็นปลอกคันเร่งของ TU43 นะครับข้างบนก็จะเป็นชุดคันเร่งนะครับเราใช้คันเร่งแบบไหนนะครับในตำแหน่งการเผื่อไว้ด้านบนนะ ครับ ส่วนด้านซ้ายก็ไม่มีอะไรครับเป็นปลอกแฮนด์สวมลงไปตรงๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นปลอกสกรูนะครับหรือเป็นปลอกพลาสติกมีสกรูขันเนี่ยก็ตัดไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นปลอกยางสวมลงไปนี่นะครับ ตำแหน่งนี้นะฮะปลอกยางสวมลงไปครับยังตัดได้นะฮะ ให้มันลงมานะประมาณนี้ได้นะครับประมาณสัก2เซนนะฮะ ครับ ด้านขวามือนะครับจะเป็นการผลักไปเองโดย ใช้ประกับแฮนด์นะครับ ในการผลัก นะครับ หักมุม ข้อมือนะไปด้านหน้านะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ระยะชิดประกับแฮนด์ที่เราใช้เลยนะฮะ นะครับตัวประกับแฮนด์นะครับเมื่อจับเสร็จปุ๊บ ระยะความสูงตรงนี้ก็จะสั้นลงมานะครับ นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับแล้วก็การ ออกแรงนะครับการออกแรงในการทิ้งน้ำหนักนะครับแนวข้อศอกนะฮะ ถ้าชอบระยะชิดเข้ามามากๆเนี่ยก็แนะนำเป็นเวอร์ชัน3นะครับ ให้ดูเส้นกริดนะครับ นี่นะ ตัวนี้ผมตั้งไว้ตรงแล้วนะฮะเส้นกระเบื้องนะครับเส้นกระเบื้องนะฮะ ดูนะฮะ ดูการเว้าของด้านซ้ายนะครับ ต้นขาด้านซ้ายเราฮะจะสะดวกมากครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อ้างอิงจากแนวเส้นกระเบื้องนะครับผมจะใช้ การแพนกล้องเข้าไปหานะครับ นี่แหละ โอเคนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะตัดแบบฮาลือโหดครับเวอร์ชันนี้นะ เน้นบอกได้เลยว่าเน้นฮาลือโหดนะครับ ครับส่วน ประกับแฮนด์นะฮะที่แนะนำนะครับ จะใช้คู่กันก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะ ตัวนี้เป็นประกับแฮนด์ของ FS 250นะครับ ทำการคว้านนะครับรูนะด้านยึดเนี่ยครับจาก26นะครับเป็น28มิลนะฮะ ตัว ข้างบนนี้นะครับจับแฮนด์22มิล ก็คือจับเข้าเซตนี้เลยครับชุดนี้เลยนะ ผมก็มีบูทมาให้นะฮะ มีบูทให้นะครับใส่เข้าไปในนี้ฮะ นะครับ แต่ผมจะต้องผ่าก่อนนะก่อนส่งให้นะ การประกอบก็คือต้องผ่าบูทตรงนี้นะครับเป็น2ซีกนะฮะ แล้วก็เอามาลองนะครับก็จะได้เป็น10จับ19มิลนะฮะความหนาบูทตรงนี้ครับด้านละ 1.5 นะครับ จาก19ไป22ก็พอดีนะครับจะรัดได้เป๊ะแน่นนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นบูทอลูมิเนียม จากการที่ผมได้ทดลองนะครับนำแฮนด์ standard นะครับโรงงานของ มากิต้านะครับ ที่ผมได้มานะฮะ ที่เป็นประกับแฮนด์ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแฮนด์ ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นหอกของมากิต้านะครับ ครับ ผมก็ได้ทดลองใช้มานะ จาก หลายสรีระร่างกายมากครับตัวนี้นะครับทั้งร่างกายที่เล็ก นะครับตัวเล็กครับตัว ท้วมๆก็ลองแล้วนะครับไม่ติดอะไร นะครับ ส่วนสูงก็185นะครับก็โอเคใช้งานได้ไม่ติดขัดอะไรนะ โอเคนะผมก็ฝากไว้นะครับในเวอร์ชัน3นะครับ Final นะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ จากเพจ Handkook นิ่งถนัดตัดสบายนะครับ ขอบคุณมากครับผมลาไปเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ